สำบายดี กราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุผู้สุคนเบิดทุกท่านเด้อจ้า บ่ว่าจะเป็นทางในประเทศแล้วก็ทางต่างประเทศเนาะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวลาวเซโน ทักทายสบายดีกันในยามบ่ายๆอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ บ่ายๆใกล้สิค่อยค่ำลงแลงแล้วแหละพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวผาคนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมคือคนเดียวอีกแล้วเนาะ น้องเมฆไปโรงเรียนเนาะพี่น้องก็เลยบ่ได้มาเข้าคลิปนำเนาะ ซึ่งมื้อนี้พี่น้อง ซึ่งมื้อนี้อากาศทางฝั่งลาวนี่แม่นร้อนหลายร้อนแท้ร้อนว่าร้อนอีหลีอีหลอร้อนกะด้อกะเดี้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> ร้อนแรงอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ ร้อนจนแบบเหงื่อไหลไคลย้อยแบบว่าเหมือนตัวจะระเบิดเลย ลมก็บ่ค่อยโชยมาเลยเนาะ มิดอิ่มซิมมิดจีหลีอยู่พี่น้องเอ้ย คือจุจีอยู่ในรูเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อ่า พี่น้องเอ้ย ซึ่งมื้อนี้เราก็จะมาเฮ็ดคลิป reaction อีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนอื่นก็ฝาก พี เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปสาวลาวก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้แหน่เด้อ เพื่อบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากสาวลาวแล้วก็สนับสนุนช่องสาวลาว Channel ด้วยการบ่ข้ามโฆษณาเด้อจ้ะพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้นะสาวผาก็จะมาเฮ็ดคลิป reaction อีกตามเก่าตามเคยเนาะ มาพบมาพ้อช่องสาวลาวเซโนก็ต้องมาพ้อคลิป reaction เรื่องราวดีๆบ่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทางฝั่งลาวหรือว่าทางฝั่งไทยที่นำมาฝากท่านผู้ชมเนาะ ว่าไวโพดแล้วบ่จักพี่น้อง <laughs> ซึ่งคลิปนี้นะโซภาก็จะพาพ่อแม่พี่น้องลงล่องเรือที่แม่น้ำเจ้าพระยาเลาะชมวิวสวยๆของกรุงเทพมหานครเนาะพี่น้องเนาะ บอกเลยว่านักท่องเที่ยวหลายแรงคับคั่งเนาะ เหลียวเบิ่งเรือลำใดก็นักท่องเที่ยวเต็มอะยะพี่น้องเอ้ย โพดว่าเพิ่นหลั่งไหลเข้ามาเที่ยวไทยหลายแรงอีหลีเนาะ เพิ่นมาเที่ยวต้อนรับปีใหม่บ่เนาะพี่น้องเนาะ จักหน่อยนี่ปีใหม่ใกล้สิมาฮอดมาถึงแล้วเนาะ จั่งใดก็เตรียมตัวเตรียมใจเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมเงินได้พี่น้อง เตรียมหลิ้นบุญสงกรานต์เนาะ <laughs> ส่วนสาวบุภานี่คือสิบ่ได้ไปนำหมู่แล้วพี่น้องเอ้ย อ่า สิได้นั่งเบิ่งแต่ อ่า พ่อแม่พี่น้อง พี่ๆ เอฟ ซี หลิ้นน้ำอยู่ในจอนี่แหละสาวบุภาเนาะพี่น้องเนาะ อ่า พี่น้องเอ้ยบ่อะไรก็สิเป็นการย้ายห่างเนาะ ขั้นตอนต่อไป อ่า ก่อนจะไปรับชมคลิปโซภาก็ขอฝากคลิปต้นฉบับอีกเด้อพี่น้อง ช่องของบ่าวศูนย์เซโร่เนาะ ขั้นตอนต่อไปเอาเป็นว่าเราไปรับชมคลิป อ่า ล่องเรือชมวิวสวยๆของกรุงเทพมหานครพร้อมๆกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไปกันเลยพี่น้อง โอ้ สะพานสวยอะ อ๋อ เรือลำนั้นเกือบจุสะพานเลยนะพี่น้องเนาะ
ฮะ เกือบแบบใกล้มากทุกคนนะกับสะพานนะ เรือลำนั้นน่ะ เรือลำใหญ่นะ เอามือนี่บอกเลยว่ายื้อขึ้นนี่ถึงเลย
บ๊ายบายทุกคน แต่สิม่วนเนาะพี่น้องเนาะ ขี่เรือเนาะ ขี่เรือท่องเที่ยวในแม่น้ำเจ้าพระยาพี่น้อง อืม เรือก็งา งามเนาะ ว้าว ตอนนี้ก็เริ่มไต่ไฟแล้วเพราะว่าเริ่มค่ำแล้วพี่น้อง ค่อยค่ำลงแลงแสงแดดอ่อนแล้วพี่น้องเอ้ย ค่อยค่ำลงแลงแดนแห่งอิสระ ภูผาป่าดง พงพนาเป็นตาออนซอน <laughs> ถูกลิขสิทธิ์บ่น้อบัดนี้ <laughs> นักท่องเที่ยวก็หลายเนาะพี่น้องเนาะ เต็มเรือเลยนักท่องเที่ยวค่ะ ส่วนหลายก็มีแต่ชาวต่างชาติเนาะพี่น้องเนาะ ชาวฝรั่งพี่น้องเอ้ย อืม บรรยากาศคือสิดีขนาดเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศยามแลงขี่เรือนั่งหลิ้นพี่น้องเอ้ย <laughs> คือสิแบบว่าบรรยากาศคือสิแบบชิลมากมากเลยเนาะ ชาวต่างชาติเพิ่นก็จับกล้องขึ้นมาเพื่อถ่ายวิดีโอถ่ายทำคลิปเรื่องราวดีดีไว้เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อกลับบ้านกลับเมือประเทศเพิ่น เพิ่นก็ได้มาเปิดมาเบิ่งวิดีโอที่เพิ่นได้มาท่องเที่ยวเนาะ หรือว่าเพิ่นก็อาจจะเป็น YouTuber ก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็อาจจะเป็นได้ ถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึก ป๊าดโต นักท่องเที่ยวเต็มเรือเลย สาวบุปผาไปเที่ยวนำแหน่ <laughs> อยากไปเที่ยวเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> ก็มีพี่ เอฟ ซี เชิญชวนอยู่เดะพี่น้องให้ไปเที่ยวไทยเนาะ แต่ว่าร่างกายสังขารเราก็ยังอยู่บ่รอดเนาะพี่น้องเนาะ <sighs> พี่น้องเอ้ย ได้แต่เฝ้าเรือนนี่แหละสาวบุปผาเนาะ <laughs> บ่ได้ไปเที่ยวสง อ่า บ่ได้ไปเที่ยวไสนำหมู่ดอกพี่น้อง ซึ่งเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ อ่า เดือนสี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ สงกรานต์ก็ใกล้สิมาฮอดมาถึงแล้ว <laughs> สิฮอดแล้วเดะพี่น้องปีใหม่เนาะ เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมเงินเด้อพี่น้อง <laughs> เตรียมทุกอย่างเนาะเพื่อบุญสงกรานต์สิใกล้เข้ามาฮอดถึงไวไวนี้เนาะ อืม วัดหยังเกาะนี่วัดอรุณ วัดอรุณเนาะพี่น้อง งามเนาะวัดอรุณเนาะ แนมเบิ่งไกลไกลก็งาม ไปเบิ่งไกลไกลก็งามงามพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิไปไสน้อเรือนี่เนาะ ทางฝั่งลาวเราก็ร้อนร้อนพี่น้องเอ้ย สาวบุปผาน่ะมีแต่อยากนอนเนาะ อื้อ มันร้อนแล้วเฮ็ดให้อยากนอนบ่พี่น้อง หรือมันเป็นนำหยังเนาะ มีแต่อยากนอนมืนตาก็บ่ขึ้น <laughs> นั่งทำคลิปอยู่เสือบอยู่เดะนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> เออ จักหน่อยพี่ เอฟ ซี เห็น อ้าว สาวบุปผาเป็นหยังคือบ่มืนตา เพิ่นก็เอาอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สาวบุปผาแอบหลับเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ป๊าดพี่น้องพี่น้อง คนออกมาแต่วัดอรุณเนาะ สิมาขึ้นเรือเดะนี่ หลายอีหลี คนจีนก็มีเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายคลิปไว้เป็นที่ระลึก ถ่ายรูปภาพไว้เป็นที่ระลึกเนาะ
อ่าทุกคนเรียบร้อยแล้ว
ร้อนร้อนแบบนี้เป็นตาโดดอาบน้ำอยู่แม่น้ำเจ้าพระยาเด้เนาะพี่น้อง <laughs> ไผสิเอานำบุปผาสาวบุปผาแหน่ ยกมือขึ้น ลอยน้ำ ลอยน้ำเล่นในแม่น้ำเจ้าพระยา <laughs> สร้างว่าแท้น้อ ไผเคยเนี่ยพี่น้อง บ่แม่นพี่โตโน่เด้เนาะ พี่โตโน่เพิ่นลอยน้ำเก่งเด้พี่โตโน่ ลอยข้ามโขงพู้นในแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ ลมก็แรงแรงพี่น้องเนาะ คือสิเย็นดีขนาดเลย <laughs> ตอนนี้ทางฝั่งลาวร้อนหลายพี่น้องเอ้ย ร้อนอบอ้าวแบบว่าร้อนมากมากเลย ร้อนเหือไหลไคลย้อยแบบว่า โอ้โฮ เสื้อซุ่มเลยเนาะพี่น้อง <laughs> ร้อนแรงเนาะ เพราะว่าร้อนก็แบบบ่ค่อยมีลมอะนะ ร้อนอึบเลยเนาะ ร้อนตึ๊บแบบ แบบ สิว่าจั่งใดดีพี่น้อง ร้อนแบบตึ้ง ตึ้งเลยอากาศ ร้อนแรงหลาย แต่ว่าตามที่เราเห็นในคลิปในนี่ก็คือสิเย็นเนาะพี่น้องเนาะ ลมพัดวอยวอย พัดใบไม้อ่อนว่าอีก <laughs> เป็นเพลงเบิดเลยพี่น้อง ทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อเข้ามาเที่ยวนำกันเนาะ มาเที่ยวเบิ่ง อ่า ล่องเรือเที่ยวชมวิวสวยๆของกรุงเทพมหานคร ที่แม่น้ำเจ้าพระยาเนาะพี่น้องเนาะ คนก็หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย
อ่าทุกคนตอนนี้เรามาเที่ยวกันเต็มเรือเลยนะครับผม
บ่แม่นเพิ่นพากันเตรียมตัวมาเล่นสงกรานต์บ่นี่พี่น้องเนาะ วันเวลาก็ผ่านไปไวไวพี่น้องสงกรานต์คือว่าหากะวิดไปบั่งใดนี่ก็สิฮอดอีกแล้วสงกรานต์ก็ได้ ผ่านไปไวเนาะพี่น้อง ยังแต่สาวบุปผายังอยู่ที่เดิมยังอยู่ที่เก่าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย อยากไปไสนำหมู่ก็บ่ได้ไปแล้ว เฝ้าแต่เรือนนี่แหละพี่น้องเอ้ย สงกรานต์ปีนี้ก็คือสิบ่ได้ไปไสนำหมู่เนาะ ไปบ่ได้สุขภาพก็ยังบ่ไปบ่รอดเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> การที่สาวบุปผาเฮ็ดคลิปนี่ก็เพื่อสิได้คลิปหนึ่งก็บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะพี่น้อง ขนาดเป็นคลิป reaction เนาะ เอาคลิปของพี่ๆ youtuber มา อ่า มานั่น reaction ก็ยังเพื่อสิได้คลิปหนึ่งเนาะ เพราะว่าสาวบุปผาน่ะนั่งโดนบ่ได้เนาะพี่น้อง สาวบุปผาจะถ่ายเบาดุเนาะ เพื่อสิได้คลิปหนึ่งก็สี่ห้าเทื่อพู้นแหละถ่ายเบานะพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวบุปผาด้วยเด้อพี่น้องเด้อ สู้ชีวิตขนาดเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> แถมช่วงนี้ยังยอดวิวตกอีกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> จักสิเฮ็ดแนวใดพี่น้องเอ้ย อยากไห้กับอยากหัวก็เท่ากันเนาะ <laughs> ยอดวิวบ่ขึ้นเลย จักพี่ เอฟ ซี หายไปทางใดเบิดแล้ว มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ มาเด้อ มาเที่ยว วิวสวยๆ มาเหลียวเบิ่งสะพาน โอ้ สะพานงามอีหลีพี่น้อง สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ งามอีหลีสีเขียว บัดกลางคืนนี่ก็เพิ่นสิใช้เป็นอันแบบว่าดอกไฟหั้นนะพี่น้อง มันสิเปลี่ยนเป็นหลายสีงามงามเนาะกลางคืนเนาะ อันนี้กลางวันเราบ่เห็นพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยว อ่า วิวสวยๆของกรุงเทพยามกลางวันเนาะพี่น้องเนาะ อ่า กลางวันก็งามไปแบบหนึ่ง กลางคืนก็งามไปแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ คนละสไตล์ พู้นๆเรือฝั่งนั้นก็พี่น้อง เรือฝั่งนั้นก็คนเต็มอยู่น่ะ ป๊า คนเกือบจุผาเลยเนาะ จุ เกือบจุเลยพี่น้อง เกือบจุ
เกือบ
สะพานเลยเนาะ
แบบ ใกล้มากทุกคนนะกับสะพานนะเรือลำนั้นนะเรือลำใหญ่นะ เอามือนี่ บอกเลยว่ายื้อขึ้นนี่ถึงเลย
อืม ขออภัยนำพี่น้อง อื้อ เรือลำข้างๆคืองามแท้น้อ <laughs> เรือลำข้างๆสวยมากเลยมีแสงไฟ กลางคืนแฮ่งงามเนาะพี่น้องเรือนเนาะ โลภาเคย reaction ไปอยู่พี่น้องคลิปล่องเรือเที่ยวแม่น้ำเจ้าพระยายามกลางคืนเนาะ งามงามพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วก็อดใจบ่ไหวที่จะอยากไปเที่ยวเนาะ <laughs> เบิ่งแล้วก็อยากทะลุจอเข้าไปเที่ยวตัวจริงแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย สวยงามขนาด ต้องขออภัยในเสียงรบกวนเนาะพี่เนาะพี่น้องเนาะพอดีแขกมาเรือนพี่น้อง ขี่ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะจักเพิ่นสิไปจอดอยู่ไสเนาะ ลมพัดมาบัดหนึ่งนะคะก็มีแรงพี่น้อง ม่วนเด้เนาะพี่น้อง ขนาดเห็นในคลิปยังม่วนส่ำนี้เนาะ แล้วไปเที่ยวตัวจริงจะสนุกขนาดไหน ไผขึ้นเรือพี่น้องไผขึ้นเรือแล้ววินหัวคือสาวบุภาเนี่ยเนาะสาวบุภานี่ขึ้นรถขึ้นเรือบ่ได้พี่น้อง ช่วงเอ่อขี่รถไปหาหมอดุๆเนาะช่วงหนึ่งอะเนาะพี่น้อง เหลียวเห็นรถก็ยังอยากฮากพี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะว่าเราแพ้แพ้รถเนาะ เราขึ้นรถใหญ่แล้วเราแพ้นะพี่น้อง เหลียวเบิ่งรถในสายทางก็อยากฮาก <laughs> โอ๊ย จักแม่นสะสาวบุภาเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นเรือนี่ก็คือสิแพ้คือกันเพราะว่ามันแฮ่งโยกเนาะพี่น้องเนาะโยกโยกโอ้ ยอมแล้วสาวบุภา ต้องได้กินยาต้านฮากแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จั่งสิขึ้นได้ วิวกรุงเทพก็งามงามพี่น้องเอ้ยมีแต่ตึกเนาะ มีแต่ตึกสูงสูง คนไทยนี่ประเทศไทยนี่เจริญอีหลีเด้อพี่น้องเนาะ เจริญ ตึกเพิ่นมีแต่ตึกสูงสูงมีแต่เรือนหลังงามงาม เห็นแล้วก็ออนซอนประเทศเพิ่นพี่น้องเอ้ย หวังว่าประเทศเราไวไวนี้เนาะก็จะมีการพัฒนาคืออย่างจั่งประเทศไทยเนาะ ก็มีความหวังอยู่เด้อพี่น้อง ประเทศไทยเนาะเจริญรอบด้านเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็นตึกอาคารต่างต่าง สถานที่ท่องเที่ยว ถนนหนทาง โอ้ย เจริญอีหลีประเทศเพิ่นเนาะพี่น้อง แล้วก็เป็นประเทศที่สะอาดเนาะ สะอาดเด้อประเทศไทยพี่น้องเอ้ย ตามที่โซฟาเห็นในคลิปหลายหลายคลิปเนาะ โอ้ สะอาดสะอาดบ่ว่าจะเป็นถนนหนทาง เหลียวหาขี้เหงื่อก็บ่เห็นเนาะ หรือว่าเป็นห้องน้ำห้องในที่สาธารณะก็แบบสะอาด มีคนอนามัยตลอดเนาะ แบบบ่เปื้อน คักพี่น้องเอ้ยคัก อือ เรือแล่นกายเนาะพี่น้อง เรือบ่ บ่แม่นเรือเนาะ เออ เรือเรือเรือ <laughs> มาฮอดไอคอนสยามแล้วเนาะพี่น้อง แม่นบ่พี่น้อง ไอคอนสยามแล้ว แม่นเพิ่นสิลงอยู่นี่บ่นี่พี่น้องเอ้ย แม่นเพิ่นสิลงอยู่นี่บ่น้อ ไอคอนสยาม งามเนาะพี่น้องแล้วก็กว้างแรงเนาะ มีแต่ธงพี่น้องเอ้ย มีแต่ธงชาติเนาะเต็มไปหมดเลย โอ้ <laughs> เต็มเรือเลย ก็ได้จบไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคลิปต้นฉบับและขอขอบคุณ พี พี เอฟ ซี เบิดทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนตลอดท้ายคลิปและบ่ข้ามโฆษณาของสาวลาวเนาะพี่น้องเนาะเป็นจั่งใดแหน่พี่น้องม่วนบ่ เลาะอ่าล่องเรือเลาะเที่ยวชมวิวสวยๆของกรุงเทพเนาะก็ถือว่าเป็นคลิปที่แบบว่าโอ้ม่วนหลายเนาะพี่น้องเนาะครึกครื้นเพราะว่าคนหลายพี่น้องเอ้ยมันม่วนเนาะอ่าแล้วก็นักท่องเที่ยวก็มีทั้งชาวต่างชาติแล้วก็ชาวไทยแล้วก็ชาวจีนเนาะพี่น้องเนาะตามที่เราเห็นในคลิปเนาะก็แบบว่าบรรยากาศดีมากๆเลยพี่น้องลมแบบโชยมาตลอดเลยเนาะบ่คือทางฝั่งลาวในตอนนี้แบบร้อนอบอ้าวแรงพี่น้อง <laughs> อ่าพี่น้องเอ้ยซึ่งคลิปนี้ก็ภูมิใจนำเสนออีกคือเก่าเนาะอยากนำภาพบรรยากาศอ่าม่วนๆมาฝากท่านผู้ชมเนาะ นี่แหละพี่น้องช่องสาวบุภาเนาะก็บ่ค่อยมีสาระปานใดเนาะก็มีแต่ความบันเทิงที่นำมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเพื่อให้ทำงานมาเมื่อยๆให้ได้มารับชมคลิปแล้วก็คลายเครียดเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้เนาะถ้ามักก็กดไลก์ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์สาวบุภาด้วยเด้อพี่น้อง อ่าสำหรับต่อไปสาวบุภาสิได้ขอตัวลาไปก่อนแล้วขอกล่าวคำว่าสำบายดีสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย See you tomorrow.